คณะรักกางเขนแห่งอุบลราชธานี ท่านทั้งหลายจงไปสั่งสอนนานาชาติให้มาเป็นศิษย์ของเรา คุณพ่อลัมแบร์เดลามอตหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งคณะมิสซังต่างประเทศแห่งกรุงปารีส เกิดเมื่อวันที่ 15 มกราคม คริสตศักราช 1624 ที่เมืองลีซีเออร์ ประเทศฝรั่งเศส ท่านจบการศึกษาด้านกฎหมายเมื่ออายุยังไม่ถึง 25 ปี และได้ทำงานเป็นทนายความ เป็นที่ปรึกษาของศาลที่เมืองรูอัง หลังจากที่ทำงานได้ 9 ปี ท่านได้บวชเป็นพระสงฆ์เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม คริสตศักราช 1655 11 มิถุนายน คริสตศักราช 1160 ได้รับอภิเษกเป็นพระสังฆราช และได้รับมอบหมายให้ดูแลโคชินไชน่าและบางมณฑลทางทิศตะวันตกของจีน จากนั้นพระสังฆราชลัมแบร์พร้อมกับคณะธรรมทูตได้ออกเดินทางจากปารีสประเทศฝรั่งเศสและถึงสยามในวันที่ 22 สิงหาคม คริสตศักราช 1662 เวลานั้นเกิดความไม่สงบในเวียดนาม ท่านจึงใช้ช่วงเวลานี้อยู่กับคริสตชนชาวเวียดนามที่อพยพมาอยู่ในแผ่นดินสยาม เรียนภาษา เรียนรู้ประเพณีของไทยและเวียดนาม ที่สุดท่านได้ตัดสินใจเลือกอยุธยาเป็นศูนย์กลางของการแพร่ธรรมในเขตเอเชีย คริสตศักราช 1664 พระสังฆราชลัมแบร์ได้จัดประชุมสมัชชาครั้งแรกที่อยุธยา คริสตศักราช 1670 พระสังฆราชลัมแบร์ได้ตั้งคณะรักไม้กางเขนแห่งตังเกีย เวียดนามเหนือ คริสตศักราช 1671 ตั้งคณะรักไม้กางเขนแห่งโคจินไชน่า เวียดนามใต้ คริสตศักราช 1672 ตั้งคณะรักกางเขนแห่งอยุธยา ที่สุดท่านได้มรณภาพในวันที่ 15 มิถุนายน คริสตศักราช 1679 รวมอายุ 55 ปี ศพของท่านถูกฝังไว้ที่วัดนักบุญยอเซฟอยุธยา พระสงฆ์คณะมิสซังต่างประเทศแห่งกรุงปารีสได้นำเจตนารมณ์และจิตรมณ์ของท่านมาถ่ายทอด เปิดบ้านและตั้งคณะรักไม้กางเขนหลายแห่งในประเทศเวียดนาม ไทย ลาว สหรัฐอเมริกา และกัมพูชา การเผยแผ่พระวรสารสู่ดินแดนอีสาน และการเปิดม่านรักไม้กางเขนแห่งอุบลราชธานี คริสตศักราช 1881 พระสังฆราชหลุยส์เว ประมุขมิสซังสยาม ได้ส่งคุณพ่อกองตังชองบัพติสโปรดม และคุณพ่อเซเวียเกโก ไปประกาศพระวรสารในดินแดนอีสานของสยาม 12 มกราคม คริสตศักราช 1881 คุณพ่อทั้งสอง ครูคำสอนทอง และคณะลูกหาบ 2-3 คน ได้ออกเดินทางจากกรุงเทพโดยการล่องเรือตามลำน้ำเจ้าพระยา ผ่านอยุธยา และขึ้นฝั่งที่บ้านหัวแก่งหรือแก่งคอย จากนั้นเดินทางต่อโดยทางบกผ่านสระบุรี เทือกเขาดงพญาไฟ โคราช หมู่บ้านชนบท ขอนแก่น กาฬสินธุ์ กมลาไสย ร้อยเอ็ด ยโสธร ลืออำนาจ และถึงอุบลราชธานีวันที่ 24 เมษายน คริสตศักราช 1881 รวมเวลาเดินทาง 102 วัน คณะธรรมทูตได้รับการต้อนรับอย่างดีจากเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ธรรมทูตได้เรียนรู้ขนบธรรมเนียม หลักศีลธรรม และจิตใจของชาวอีสาน ท่านได้สำรวจบุกเบิก จนกระทั่งคริสตศาสนาได้แผ่ขยายในเขตอีสานเหนือและลาว ท่านได้ไถ่กลุ่มชนลาวพวนให้พ้นจากการเป็นทาสของพม่า พวกเขาได้ตัดสินใจอยู่กับธรรมทูต ช่วยงาน เรียนคำสอน และรับศีลล้างบาปที่วัดอุบล ซึ่งถือว่าเป็นคริสตชนรุ่นแรกของภาคอีสาน คริสตศักราช 1883 คุณพ่อโปรดมได้เปิดโรงรับเลี้ยงเด็กกำพร้าขึ้น และแต่งตั้งคุณพ่อยอส ออกิสมารีเดแบง ให้เป็นเจ้าอาวาสวัดอุบลราชธานี พร้อมทั้งดูแลเด็กกำพร้าและชาวบ้านที่ยากจน คุณพ่อโปรดมต้องการผู้ช่วยงานอภิบาลของมิสซัง ดังนั้นคริสตศักราช 1889 คุณพ่อโปรดมจึงได้รับหญิงสาวที่มีความปรารถนาจะถวายตัวแด่พระเจ้าเพื่อช่วยงานของมิสซัง โดยสืบทอดจิตรมของพระสังฆราชปีแอร์ลัมแบร์เดรามอต มีหญิงสาวกลุ่มแรก 18 คน หญิงสาวกลุ่มนี้จึงเป็นนักบวชหญิงกลุ่มแรกของภาคอีสาน ชื่อว่า คณะภคินีรักไม้กางเขนแห่งอุบลราชธานี เมื่อคุณพ่อโปรดมเปิดอารามรักไม้กางเขนแห่งบน ได้แต่งตั้งให้คุณพ่อดาแบงเป็นจิตตาธิการของอารามด้วย คุณพ่อดาแบงดูแลเอาใจใส่สมาชิกเป็นอย่างดี คุณพ่อโปรดมได้ขอพระคินีทน พระคินีเปี่ยม และพระคินีพลอย จากอารามบางช้างมาช่วยอบรม และเป็นพี่เลี้ยงให้คณะคริสตศักราช 1904 พระสังฆราชได้ขอภคินีคณะเซนต์ปอนเดอชาร์ตจากไซง่อนประเทศเวียดนาม8รูป มาช่วยเป็นพี่เลี้ยงด้านการอบรม และงานอภิบาล ให้แก่ภคินีที่อารามอุบล4รูปและหนองแสง4รูป คริสตศักราช 1914 คุณพ่อโปรดมได้รับการแต่งตั้งเป็นพระสังฆราชองค์ที่สองของมิสซังอีสานและลาว ท่านได้ถ่ายทอดจิตรมของพระสังฆราชปีแอร์รัมแบร์เดลมอต ให้กับภคินีรักไม้กางเขนแห่งอุบล และทุ่มเทชีวิตให้กับงานแพร่ธรรมในเขตภาคอีสานอย่างแท้จริง ดังสมญานามว่า ประทีปนำทางการแพร่ธรรมในเขตภาคอีสานและลาว ที่สุดท่านได้ถวายชีวิตคืนแด่พระเป็นเจ้าเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม คริสตศักราช 1920 สิริอายุ 72 ปี คริสตศักราช 1922 พระคุณเจ้าอังเยโรมาริแกวง สังฆราชองค์ที่3ของมิสซังอีสานและลาว ท่านได้สร้างนวกสถานชื่อว่า บ้านนักบุญโยเซฟ ได้ประกาศธรรมนูญหรือพระวินัยเป็นครั้งแรกให้กับอาราม3แห่งคือ อารามอุบล อารามหนองแสง และอารามท่าแร่ ตามแบบธรรมนูญของพระคินีรักกางเขนแห่งไซง่อนประเทศเวียดนาม พันธกิจในยุคแรกๆของพระคินีคือ การทำงานร่วมกับพระสงฆ์ สอนคำสอน ล้างบาปผู้ใหญ่และเด็ก ช่วยงานอภิบาลตามหมู่บ้านต่างๆคริสตศักราช 1939 คุณแม่มาการิตาพลอยวงพิมพ์ ได้รับเลือกเป็นอธิการินีไทยคนแรกของคณะ และช่วงเวลานั้นเกิดสงครามอินโดจีน พระสงฆ์นักบวชชาวฝรั่งเศส ถูกขับไล่ออกจากประเทศ พระกินีถูกบังคับให้ถอดชุดนักบวช วัดคาทอลิกและอารามถูกปิด ส่วนที่อุบลพระกินีที่อยู่ตามวัดต้องกลับมาอยู่ที่อารามและถูกบังคับให้ถอดชุดนักบวชเมื่อสถานการณ์ทางบ้านเมืองคลี่คลายแล้วพระคินีจึงกลับไปทำงานตามวัดดังเดิม คริสตศักราช 1942 คุณแม่มาทาแพบได้รับเลือกเป็นอธิการินีของคณะคนที่สอง ขณะเดียวกัน เป็นช่วงที่คณะเซนต์ปอนเดอชาร์ตไม่ได้ส่งสมาชิกมาช่วยงานที่คณะและมิสซัง เพราะคณะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้คริสตศักราช 1947 เปิดโรงเรียนอาเวมาริอา ซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนคาทอลิกแห่งแรกของภาคอีสาน โดยมีพระกินีเทเลสฟังซัว วิเชียนวงพิมพ์ เป็นครูใหญ่คนแรก วันที่ 1 ธันวาคม คริสตศักราช 1961 คณะได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการ โดยใช้ชื่อว่า คณะข้าบริการพระแม่มารีแห่งอุบล ต่อมาในช่วงคริสตศักราช 1993 สมัชชาใหญ่ของคณะเริ่มร่างปรับปรุงธรรมนูญและระเบียบปฏิบัติของคณะ โดยการนำของคุณพ่อโรเบิร์ตกอสเต ท่านได้นำสมาชิกให้ศึกษาค้นคว้ากลับสู่รากเหง้าของคณะอีกครั้ง คณะจึงขอกลับไปใช้ชื่อเดิมคือ คณะภคินีรักกางเขนแห่งอุบลราชธานี โดยพระคุณเจ้ามีคาแอนบุญเลื่อนมั่นทรัพย์ พระสังฆราชสังฆมณฑลอุบล ได้ประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 17 มีนาคม คริสตศักราช 1998 คณะรักกางเขนได้รวมการจัดตั้งสหพันธ์คณะภคินีรักกางเขนแห่งประเทศไทยและลาว ซึ่งประกอบด้วยคณะรักกางเขนแห่งอุบลราชธานี คณะรักกางเขนแห่งจันทบุรี คณะรักกางเขนแห่งท่าแร่ และคณะรักกางเขนแห่งเชียงหวางประเทศลาว ได้รับการอนุมัติจากสมณกระทรวงการประกาศพระวรสารสู่ปวงชน ลงนามโดยพระคณีนันเกลเซนซิโอเซเป เมื่อวันที่ 18 กันยายน คริสตศักราช 2002 และคริสตศักราช 2013 คณะรักกางเขนแห่งกัมพูชาประเทศกัมพูชาได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกของสหพันธ์รักกางเขนด้วย คริสตศักราช 2014 พระสังฆราชฟิลิปบรรจงชยลา ประมุขสังฆมณฑลอุบลราชธานี ได้อนุมัติใช้ธรรมนูญฉบับปรับปรุงแก้ไข ในปีเดียวกัน ทางคณะได้ขออนุญาตพระสังฆราชจัดตั้งกลุ่มฆราวาสรักกางเขนอุบลราชธานี เพื่อปฏิบัติตามจิตรมณ์และร่วมงานกับสมาชิกคณะรักกางเขนในพันธกิจต่างๆ ปัจจุบันภคินีรักกางเขนแห่งอุบลได้ปฏิบัติในสังฆมณฑลอุบลราชธานีและสังฆมณฑลนครราชสีมาบนพื้นที่ 7 จังหวัด อุบลราชธานี ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ ยโสธร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด นครราชสีมา และบุรีรัมย์ ด้วยพันธกิจที่ว่า รำพึงเพ่งพิจภาวนาถึงชีวิตของพระเยซูคริสต์เจ้า ร่วมกับมหาทรมานของพระผู้ไถ่กู้โลก ด้วยการภาวนาอ้อนวอนพระบิดา พร้อมกับการถวายความยากลำบากในชีวิต เพื่อการกลับใจของผู้ต่างความเชื่อ และคริสตชนที่เหินห่างจากพระเจ้า ร่วมงานอภิบาลและประกาศข่าวดีกับสังฆมณฑล ภายใต้การปกครองของพระสังฆราชท้องถิ่น ให้การศึกษาอบรมทุกมิติของชีวิตสำหรับเด็ก เยาวชนและสตรี ร่วมงานสงเคราะห์และพัฒนาสังคม งานสุขภาพอนามัย และงานเมตตาจิตอื่นๆในสังคม จากอดีตสู่ปัจจุบัน จากรุ่นสู่รุ่น ภคินีคณะรักกางเขนแห่งอุบลราชธานีได้สานต่อจิตรมของผู้สถาปนาคณะ และผู้เปิดอารามรักกางเขน ด้วยการยึดพระเยซูคริสต์เจ้า ผู้ถูกตรึงกางเขนเป็นศูนย์กลางในการดำเนินชีวิต โดยเพียรพยายามที่จะตายต่อตัวเอง เสียสละตนด้วยความรัก ทั้งในชีวิตแห่งการภาวนา และปฏิบัติตามพันธกิจของคณะ ภคินีรักกางเขนแห่งอุบลราชธานี เป็นหนึ่งเดียวกับพระคริสต์เจ้า เพื่อความรอดพ้นของประชากรทั้งมวล